ครับสวัสดีครับผมนายสมบัติยกเชื้อประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรก้าวหน้าบ้านนากลางนะครับ บ้านนากลางได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสานนะครับมา ทำการเกษตรนะครับแบบ ตามภูมิสังคมของบ้านนากลางนะครับซึ่งเป็นชุมชนกึ่งเมือง นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ทำเกษตรเราก็เหลือน้อยครับเพราะฉะนั้นเราก็นำในด้านเรื่องของการ เรียนรู้นะครับก่อนการผลิตในเรื่องของดินปลูกในเรื่องสารชีวพันธุ์นะครับรวมทั้ง การผลิตนะครับเก็บข้อมูล ของพืชนะครับข้อมูลของศัตรูพืชนะครับแล้วก็ได้ทำการ สร้างเครือข่ายนะครับแล้วก็สร้างการตลาดนะครับซึ่งก็ได้นำเทคโนโลยีนะครับนวัตกรรมใหม่ๆมา อยู่ใน การผลิตนะครับของพืชนะครับซึ่งเราสามารถที่จะสร้างและรายจ่ายแล้วเพิ่มรายได้นะครับแล้วก็สร้างกลุ่มนะครับให้มีรายได้เสริมได้ รวมทั้ง15กลุ่มมีทั้งกลุ่มแปรรูปเพิ่มมูลค่าสูงทางการเกษตรมีทั้งกลุ่มอนุรักษ์สมุนไพรนะครับกลุ่มดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกลุ่มโครงการธนาคารขยะธนาคารปุ๋ยอินทรีย์นะครับซึ่งการดำเนินการต่างๆนะครับเราก็ได้ รับรางวัลนะครับจาก การดำเนินการขับเคลื่อนการเกษตรของหมู่บ้านนากลางนะครับเช่นเป็นศูนย์สปก.หลักนะครับของจังหวัดพังงานะครับเป็นศูนย์จัดการดินพืชชุมชน เป็นศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลในเรื่องของทางการเกษตรอีกมากมาย
ใต้ฟ้าทั่วดิน ชาวประมงเหนือน้ำทุกงานฉลาดทำฉลาดคิดให้รอบด้านจะมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนใช้ปัญญาเป็นอาวุธเป็นจอบเสียมเป็นเข็มทิศไปยังทิศตะวันตื่นจะมั่นคงจะมั่งคั่งจะยั่งยืนพี่น้องไทยจะอยู่ยั่งยืนยง
ว่าอ้อว่าอ้อว่าอ้อ ว่าอ้อว่าอ้อว่าอ้อ ลูกสวนยางทำอย่างพ่อเพียงเลี้ยงชีวิตที่ขาดให้เหลือปลูกด้วยมองก็มีกินเหลือเฟือปัญญาเป็นเรือเลขก็เป็นสีทอง
ชายชีวิตในโลกวิถีใหม่ มีรักเต็มใบมีใจเป็นหางเสือน้ำจดฟ้าฟ้าจดดินตายจดเหนื อ รักเต็มเรือข้าวเต็มนาปลาเต็มน้ำ
กระทรวงเกษตรคือกระทรวงหัวใจ
เอาความห่วงใยเชื่อมโยงกัน
นะครับสำหรับผู้ที่สนใจ ติดต่อจะขอดูงานนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 086 279 5380 ครับสวัสดีครับ